คืนหนึ่ง ซีอีโอหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลขับรถฝ่าฝนกลับบ้านตามลำพัง แต่ระหว่างทาง เขาเจอเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนน เขาไม่รู้เลยว่าแค่การหยุดรถรับเด็กคนนั้นขึ้นมา จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เพราะเมื่อเขาเห็นปานรูปดาวบนแขนของเด็ก หัวใจเขาแทบหยุดเต้น รอยปานนั้นเหมือนกับของลูกชายที่เขาเสียไปเมื่อหลายปีก่อน แต่เด็กคนนั้นคือใครกันแน่ ทำไมเขารู้ชื่อของ ซี อี โอ โดยที่ไม่เคยพบกันมาก่อน และทำไมในดวงตาของเด็กคนนั้นถึงสะท้อนภาพของความตาย เตรียมตัวให้พร้อม เรื่องราวคืนนี้จะทำให้คุณขนลุกไปจนถึงวินาทีสุดท้าย ชื่อเรื่องนางมองเห็นตำหนิบนผิวของเด็กที่นั่งรถของเธอแล้วรีบทดสอบ ดี เอ็น เอ ทันที นางสวมสูทสีกรมท่าก้าวขึ้นรถซีดานหรูของเธออย่างช้าๆ เบาะหนังเย็นสัมผัสหลังของนางขณะประตูปิดดังเบาๆ เด็กชายตัวเล็กนั่งตรงเบาะข้างคนขับขาทั้งสองกอดเข่า แสงอาทิตย์ลอดผ่านกระจกข้างตกกระทบฝุ่นเล็กๆที่ปลิวในอากาศ นางหันมองเด็กชายอย่างเฉยชาในตอนแรก แต่สายตาของนางก็ตกอยู่ที่ตำหนิรูปดาวบนแขนเด็กชาย ตำหนินั้นชัดเจนจางไม่ลงคล้ายสัญลักษณ์ที่รอคอยการเปิดเผย นางรู้สึกจักจี้ที่หลังคอเมื่อเห็นตำหนินั้น เสียงเครื่องยนต์เบาๆสั่นสะเทือนผ่านพื้นรถ นางพยายามจดจำทุกเส้นสายของตำหนิ สีคล้ำกว่าผิวรอบๆมันเตือนนางถึงเรื่องราวเก่าๆ รอยตำหนิทำให้นางรู้สึกหายใจไม่เต็มที่ชั่วครู่ เด็กชายเงียบสายตาตระหนกเล็กน้อยเมื่อเห็นนางมอง นางเริ่มย้อนภาพในหัวภาพวันเก่าภาพเด็กในบ้านเล็กๆ เสียงนาฬิกาข้อมือบนข้อมือนางดังขึ้นเบาๆ นางหยิบโทรศัพท์ขึ้นเปิดแอปส่งข้อความอย่างรวดเร็ว ใจนางเต้นแรงเหมือนเพิ่งถูกปลุกกลางฝัน นางสั่งให้ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ทำการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ทันที รถแล่นผ่านถนนที่เงียบสงัดทั้งสองคนอยู่ในห้องเหล็กเคลื่อนที่ แสงไฟบนแผงหน้าปัดสะท้อนบนหน้าตาของเด็กชาย เด็กชายเลิกคิ้วมองนางอย่างสงสัย นางกดเบรกนิ่งรถหยุดกลางถนนแสงไฟเบรกแดงส่องสะท้อนบนพื้น นางจับแขนของเด็กชายเบาๆแต่เด็กชายสะดุ้ง มือของนางเย็นแต่เดือดจากความตื่นเต้นที่ซ่อนอยู่ นางพูดเสียงเบาแต่มั่นเราต้องรู้ความจริง เด็กชายกลืนน้ำลายสายตาคลอด้วยความกลัว รถจอดนิ่งไม่มีเสียงอื่นนอกจากเสียงลมหายใจของนางและเด็ก นางหันมองออกนอกกระจกถนนทอดยาวว่างเปล่า จากเงามืดริมฟุตบาทเหมือนมีเงาคอยจับตามอง นางรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเหมือนโลกค่อยๆมืดลง เด็กชายสะดุ้งอีกครั้งเมื่อโทรศัพท์ของนางดังขึ้น นางเปิดผลเบื้องต้น ดี เอ็น เอ บนหน้าจอสายตาแข็งกร้าว ผลเริ่มชี้ไปสู่ความเชื่อมโยงที่นางไม่คาดคิด จังหวะเวลาหยุดนิ่งหัวใจของนางสั่นพร่า เสียงลมหายใจทั้งสองดังชัดในห้องรถที่เงียบ เด็กชายร้องเสียงแผ่วน้ำตาเริ่มคลอ นางรู้ว่าเรื่องนี้จะพาเธอไปสู่ทางที่ไม่มีวันกลับ เธอปล่อยแขนเด็กชายหันหน้ามองตรงไปยังกระจกหลัง เงาใครบางคนปรากฏในแสงจางข้างหลังไม่ใช่เพียงเด็กชาย หัวใจนางตกลงอย่างรุนแรงโลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าๆ ความจริงที่ซ่อนอยู่ก่อนได้ปลุกขึ้นมา และนางรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ใช่แค่การทดสอบ ดี เอ็น เอ แต่เป็นการเปิดเผยอดีตที่ถูกฝังไว้ นางนิ่งงันมือยังจับพวงมาลัยแน่นปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย แสงไฟจากถนนทอดผ่านหน้ากระจกแตะแก้มของนางอย่างเย็นชา ภาพเงาในกระจกหลังยังอยู่มั่นคงไม่เลือนหายไปตามการกระพริบของตา นางหันมองอีกครั้งหัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของมันเอง ไม่มีใครควรอยู่เบาะหลังเธอแน่ใจในสิ่งนั้น แต่เงานั้นกลับขยับราวกับมีชีวิต เสียงหายใจที่สามเบาแต่ชัดเจนดังขึ้นในรถ นางหันขวับไปข้างหลังเบาะว่างเปล่า เพียงผ้าคลุมบางที่ถูกลมจากช่องแอร์ยกขึ้นเบาๆ แต่กลิ่นหนึ่งกลับคุ้นจนนางแทบหยุดหายใจ กลิ่นสบู่เด็กอ่อนแบบเดียวกับที่เคยใช้กับลูกชายของเธอเมื่อหลายปีก่อน มือของนางเย็นเฉียบขณะค่อยๆแตะโทรศัพท์ในมือ ข้อความใหม่ขึ้นบนหน้าจอจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ตัวอักษรเรียงกันเพียงประโยคสั้นๆ เธอพบเขาแล้วสินะ หัวใจนางหยุดเต้นไปครู่หนึ่ง ตาของเธอเบิกกว้างขณะมองเด็กชายข้างตัว เด็กชายก้มหน้ามือเล็กๆจับเสื้อของตัวเองแน่น และในวินาทีนั้น นางเห็นบางอย่างโผล่พ้นจากคอเสื้อเด็ก สร้อยเล็กๆเส้นเงินขุ่นห้อยจี้รูปดาว จี้รูปเดียวกับที่เธอฝังไว้กับลูกชายในวันนั้น วันที่เธอถูกบังคับให้เซ็นเอกสารแลกกับการปกปิดบางสิ่ง ลมหายใจของนางกลายเป็นเสียงสั่น ราวกับมีหมอกบางลอยขึ้นในอก นางจำได้ภาพโรงพยาบาลกลิ่นยาฆ่าเชื้อเสียงเครื่องวัดชีพจร เสียงร้องแผ่วของทารกและมือชายคนหนึ่งที่ดึงเด็กไปจากเธอ ตอนนั้นเขาบอกว่าเด็กตายแล้ว เขาคือสามีของเธอชายที่ตอนนี้เป็นประธานบอร์ดของเธอเอง ชายที่ทำให้เธอเชื่อว่าเธอไม่มีลูกอีกต่อไป รถยังคงจอดนิ่งอยู่กลางถนนแสงไฟจากรถที่วิ่งสวนมาเฉียดใบหน้าของนาง เด็กชายหันมองเธอน้ำตาเริ่มไหลเสียงสะอื้นสั่น คุณรู้จักแม่ของผมเหรอครับ คำนั้นเหมือนมีดบางกรีดผ่านหัวใจของนาง เสียงในหัวดังขึ้นเสียงที่เธอพยายามลืมมานาน อย่าค้นหาเด็กคนนั้นเขาไม่ควรมีตัวตนในโลกนี้อีก นางเริ่มหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะสั่นปนสะอื้น เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังร้องไห้หรือหัวเราะจริงๆ มือสั่นขณะปลดล็อกโทรศัพท์อีกครั้ง เธอพิมพ์ข้อความตอบกลับเบอร์ปริศนา ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว ไฟถนนข้างหน้าเริ่มกระพริบเหมือนเตือนบางสิ่ง เสียงลมจากภายนอกดังขึ้นแรงผิดปกติ รถขยับเล็กน้อยเหมือนมีคนดันจากด้านหลัง เด็กชายร้องเรียกเธอเสียงแผ่ว แต่เต็มไปด้วยความกลัว คุณผู้หญิงมีใครอยู่ข้างหลังไหมครับ นางกลืนน้ำลายค่อยๆหันไปอีกครั้ง ในเงาสะท้อนกระจกหลังเธอเห็นรอยยิ้ม รอยยิ้มของชายที่เธอเคยรักและเคยกลัวที่สุด เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นจริงๆ แต่รอยยิ้มยังชัดเจน นางหลับตาเสียงหัวใจของเธอและเด็กสลับกันรัว เธอรู้ว่าไม่ใช่แค่ ดี เอ็น เอ เท่านั้นที่จะเปิดเผยความจริง แต่ความลับทั้งหมดเกี่ยวกับเด็กคนนี้เกี่ยวกับตัวเธอเอง และเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเมื่อหลายปีก่อน คืนที่มีเสียงร้องไห้ของทารกและประตูเหล็กที่ปิดดังสนั่น เธอเปิดเครื่องยนต์อีกครั้งมือสั่นแต่แน่น รถเคลื่อนไปช้าๆผ่านแสงไฟที่สั่นไหว เด็กชายยังจับสร้อยแน่นในมือ และในกระจกหน้าภาพของทั้งสองซ้อนทับกันในแสงส้มจาง แต่ในเงามืดของเบาะหลังบางสิ่งเริ่มขยับอีกครั้ง เงาที่เบาะหลังขยับช้าๆราวกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่ามันมีอยู่จริง แสงไฟจากถนนลอดผ่านหน้ากระจกอีกครั้งแหวกเงามืดเพียงเสี้ยววินาที และในเสี้ยวนาทีนั้น นางเห็นบางอย่าง มือซีดๆปลายนิ้วยาวผิดธรรมชาติวางอยู่บนพนักพิงเบาะหลัง นางกลั้นหายใจกล้ามเนื้อทุกส่วนแข็งตึง กลิ่นเย็นเฉียบแปลกประหลาดเริ่มคละคลุ้งเหมือนกลิ่นห้องเก็บศพที่เคยผ่านในคืนฝนตก เสียงของเครื่องปรับอากาศแผ่วเบาแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเสียงพึมพำคล้ายคำพูด เด็กชายก้มหน้าแน่นมือเล็กๆกอดสร้อยไว้จนเล็บจิกเนื้อ ริมฝีปากของเขาขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา นางพยายามไม่หันกลับไปแต่สายตาของเธอกลับถูกดึงโดยแรงบางอย่าง ภาพสะท้อนในกระจกมองหลังปรากฏใบหน้าชายคนหนึ่งซีด และมีรอยยิ้มที่เธอจำได้แม่นยำ รอยยิ้มของเขาเหมือนเมื่อวันนั้น วันที่เขาบอกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย แต่ในรอยยิ้มครั้งนี้ มีบางอย่างแปลกไปเย็นชาและว่างเปล่า เธอกำลังจะทำให้ทุกอย่างพังอีกครั้งนะมะลิ เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของนางชัดเจนแต่ไม่มีใครพูด นางเพลอ้างออกมาเสียงสั้นและแผ่ว เด็กชายสะดุ้งหันมองเธอด้วยสายตาตื่นกลัว คุณเป็นอะไรหรือครับคุณผู้หญิง นางหันมองหน้าเด็กชายพยายามฝืนยิ้ม แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบระเบิด ไม่มีอะไรเราต้องไปที่ที่หนึ่งที่มันจะบอกความจริงทั้งหมด รถแล่นต่อไปผ่านทางคดเคี้ยวของถนนชานเมือง สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ที่สั่นไหวตามแรงลม เสียงกิ่งไม้กระแทกกระจกดังเหมือนเสียงเคาะเบาๆของใครบางคน แสงไฟจากป้ายถนนสะท้อนวูบไหวบนหน้าเด็กชายเหมือนเปลวเทียนที่สั่นจากลมหายใจ ในโทรศัพท์ของนางข้อความใหม่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง หยุดอย่าให้เลือดนั้นกลับมารวมกัน มือของนางสั่นโทรศัพท์หล่นลงบนเบาะ เด็กชายก้มลงหยิบขึ้นมาก่อนจะพูดเสียงเบา ใครส่งข้อความมาครับ นางนิ่งไม่ตอบ เพราะเธอรู้ดีว่าเบอร์นั้นถูกลบไปจากระบบหลายปีก่อน เบอร์ของคนที่ตายไปแล้ว เธอเร่งความเร็วไฟหน้ารถสาดไปข้างหน้าตัดกับม่านหมอกที่หนาขึ้นเรื่อยๆ ลมหอบเอาเสียงแปลกๆเข้ามาในรถเหมือนเสียงเด็กหัวเราะผสมเสียงสะอื้น เด็กชายเริ่มร้องไห้มือกำสร้อยแน่นกว่าเดิม แม่บอกว่าอย่าไปที่นั่น นางชะงักหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ คำว่าแม่ทำให้เธอเกือบหลุดพวงมาลัย แม่ของเธอ นางถามเสียงเบาแทบไม่ออกจากลำคอ เด็กชายพยักหน้าแม่ชื่อมะลิครับ โลกของนางเหมือนหยุดหมุน เสียงทุกอย่างดับวูบเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอเอง เธอไม่เคยบอกใครชื่อจริงของเธอ เธอใช้ชื่อใหม่ตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่วันที่ลูกเธอหายไป ไฟหน้ารถสาดไปข้างหน้าอีกครั้งเผยให้เห็นบ้านหลังหนึ่งกลางป่า บ้านไม้เก่าๆประตูปิด แต่ไฟในบ้านสว่างจางๆเหมือนมีคนรออยู่ นางเหยียบเบรกรถหยุดตรงหน้าบ้านพอดี ทั้งคู่เงียบได้ยินเพียงเสียงลมหายใจและจักจั่นไกลๆ ลงไปเถอะลูกเสียงจากกระจกหลังดังขึ้นอีกครั้ง เสียงชายคนนั้นแผ่วแต่ชัดเหมือนมาจากระยะประชิด นางตัวแข็งเด็กชายสั่น และเสียงประตูรถด้านหลังเปิดเองอย่างช้าๆ ลมเย็นพัดเข้ามากลิ่นเลือดอ่อนๆลอยปะปนกับกลิ่นไม้ชื้น นางหันขวับไปที่เบาะหลังว่างเปล่าอีกครั้ง แต่ตอนนี้มีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ตรงกลางเบาะ ฝาปิดกล่องถูกผูกด้วยสายสร้อยสีเงินเหมือนเส้นเดียวกับของเด็กชาย นางค่อยๆเอื้อมมือไปปลายนิ้วแตะสายสร้อยนั้น ทันใดนั้นเสียงเด็กทานกล้องดังขึ้นในห้องโดยสาร เสียงนั้นไม่ได้มาจากกล่องแต่มาจากทุกทิศทาง ดังก้องในหัวของนางในกระจกในพื้นรถ เด็กชายร้องไห้เอามือปิดหูแน่น และในขณะที่นางพยายามจะเปิดกล่องฝาปิดก็ขยับเองช้าๆ ภายในมีภาพถ่ายเก่าๆขาวดำขอบไหม้ เป็นภาพของนางอุ้มเด็กทารกคนหนึ่งในอ้อมแขน และข้างหลังของเธอในภาพคือชายที่เธอเห็นในกระจกหลังเมื่อครู่ แต่สิ่งที่ทำให้นางแทบหยุดหายใจ คืออีกภาพหนึ่งที่อยู่ข้างใต้ ภาพเด็กชายในวัยเดียวกับคนที่นั่งข้างเธอ แต่ถ่ายไว้เมื่อสิบปีก่อน ในวันที่เธอเพิ่งสูญเสียลูกไป เธอปล่อยภาพร่วงลงพื้นเสียงเครื่องยนต์เริ่มสั่นเองทั้งที่ไม่ได้แตะคันเร่ง ไฟในรถกระพริบวิทยุดังขึ้นเองเสียงชายคนนั้นดังอีกครั้ง เธอไม่ควรพาเขากลับมามะลิ นางกรีดร้องเสียงสะท้อนกระแทกกับกระจกทั้งสี่บาน เด็กชายหลับตาแน่นน้ำตาไหลพราก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากกล่องไม้ เหมือนเสียงทารกที่กลับมามีลมหายใจอีกครั้ง เสียงหัวเราะของทารกค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงร้องที่ยาวและหนัก เหมือนมีใครกำลังทรมานอยู่ในที่ที่ไม่มีอากาศหายใจ นางปิดหูแน่นแต่เสียงนั้นยังลอดเข้ามาในหัวอย่างไม่หยุด ราวกับมันไม่ได้ดังมาจากภายนอกแต่อยู่ในเลือดของเธอเอง แสงไฟในรถกระพริบแรงขึ้นทุกวินาที แสงสีขาววาบจนต้องหรี่ตา เมื่อเปิดตาอีกครั้งเธอเห็นเด็กชายมองตรงไปข้างหน้า ใบหน้าของเขาเรียบเฉยไม่มีน้ำตาแล้ว เพียงสายตาที่นิ่งสนิทเหมือนมองทะลุเธอไปยังบางสิ่ง คุณแม่กลับมาหาผมแล้ว เสียงของเด็กชายเบาแต่ชัดเจนจนเลือดในกายของนางเย็นลง เขาไม่พูดด้วยเสียงสั่นอีกต่อไป เสียงนั้นมั่นคงและไม่เหมือนเสียงของเด็กธรรมดา นางพยายามขยับมือเพื่อจับประตู แต่กล้ามเนื้อแข็งชาเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น แสงจากกล่องไม้ยังลอดออกมาแสงนั้นอบอุ่นในตอนแรก แต่ตอนนี้มันกลับร้อนขึ้นร้อนจนผิวของนางรู้สึกแสบราวถูกไฟลวก เธอจำไม่ได้เหรอ เสียงผู้ชายคนนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงในหัว มันดังมาจากเบาะหลัง นางค่อยๆหันไป หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอกชายคนนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆใบหน้าซีดขาวริมฝีปากแห้งแตกแต่รอยยิ้มยังเหมือนเดิมเส้นเลือดที่ลำคอเขาเต้นเหมือนจะระเบิดเราทำข้อตกลงกันไว้แล้วมะลิเขาก้มหน้าเสียงหัวเราะในลำคอดังเบาเลือดของเราจะไม่กลับมารวมกันอีกไม่ว่า จะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามนางพยายามร้องแต่เสียงออกมาแค่ลมหายใจสั่นเขาเป็นลูกของฉันชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้นไม่เขาไม่ใช่ลูกของเธออีกต่อไปแล้วเด็กชายยังคงนั่งนิ่งไม่ขยับแม้แต่น้อยแสงจากกล่องเริ่มแผ่ขยายออกมาจากช่องว่างกระจายเป็นเส้นสายเหมือนควันสีทองลอยวนรอบตัวเด็กชายผิวของเขาเริ่มเปลี่ยนสีซีดลงราวกับเลือดในร่างกำลังไหลย้อนกลับนางพยายามจะดึงเขาไว้มือสั่นเทาแต่เมื่อสัมผัสตัวเด็กชายเธอกลับรู้สึกถึงความเย็นจัดเย็นเหมือนน้ำแข็งที่ฝังอยู่ในเนื้อเด็กหันมามองเธออีกครั้งดวงตาสีเทาแปลกประหลาดวาววับคุณแม่ปล่อยผมเธอผมเหนื่อยแล้วน้ำตาของนางไหลพรากความกลัวถูกแทนที่ด้วยความเจ็บปวดเธอกอดเด็กชายแน่นแต่เขากลับนิ่งไม่กอดตอบชายคนนั้นพูดขึ้นอีกครั้งทุกอย่างจะจบถ้าเธอเลือกให้จบเองทันใดนั้นรถทั้งคันสั่นสะเทือนแรงเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นโดยไม่มีใครแตะคันเร่งหน้าจอรถแสดงข้อความขึ้นมาเองตัวอักษรสีแดงสดเลือดต้องกลับสู่เลือดไฟหน้ารถดับวูบทุกอย่างมืดสนิทมีเพียงเสียงหัวใจของนางดังสะท้อนในความมืดแล้วตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของเด็กชายเสียงนั้นดังจนกระจกแทบแตกนางโอบเขาไว้แน่นแต่เมื่อไฟหน้ารถติดขึ้นอีกครั้งเด็กชายหายไปเหลือเพียงเสื้อผ้าที่พับเรียบร้อยบนตักของเธอกล่องไม้บนเบาะหลังปิดสนิทอีกครั้งเหมือนไม่เคยถูกเปิดชายคนนั้นก็หายไปเช่นกันเหลือเพียงกลิ่นควันไม่อ่อนๆนางหายใจถี่มือสั่นพยายามเปิดประตูแต่ไม่ขยับเสียงหัวใจเต้นแรงในอกกลายเป็นเสียงเดียวที่เธอได้ยินจากนั้นเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นหน้าจอสว่างขึ้นอีกครั้งมีเพียงภาพเดียวปรากฏอยู่บนหน้าจอภาพเด็กชายที่ยิ้มกว้างในเสื้อเชิ้ตตัวเดิมและข้อความใต้ภาพเขียนว่าขอบคุณที่พาผมกลับบ้านแม่นางร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาเสียงเครื่องยนต์ค่อยๆเบาลงจนดับสนิทภายในรถมีเพียงความเงียบและกลิ่นสบู่เด็กอ่อนที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศแต่ในเงาของกระจกมองหลังภาพของเด็กชายยังคงนั่งอยู่ตรงเบาะข้างคนขับยิ้มให้เธอด้วยแววตาอ่อนโยนและตำหนิรูปดาวบนแขนของเขายังส่องแสงราวกับมันกำลังเต้นตามจังหวะหัวใจของนางเองนางจ้องไปในกระจกหลังอย่างไม่กระพริบมือยังคงสั่นแต่ไม่กล้าขยับแม้แต่น้อยภาพของเด็กชายยังคงอยู่ตรงนั้นยิ้มเงียบๆด้วยแววตาที่ทั้งอบอุ่น และว่างเปล่าในเวลาเดียวกัน เธอพยายามหายใจเข้าแต่รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นจนหายใจไม่ออก หัวใจของนางเต้นรัวจังหวะผิดปกติเหมือนร่างกายกำลังเตือนให้หนี แต่ขาไม่ยอมขยับราวกับถูกตรึงไว้กับเบาะ แสงไฟจากข้างนอกดับไปหมดเหลือเพียงความมืดล้อมรอบรถ เสียงจักจั่นเงียบหายเหมือนโลกภายนอกหยุดนิ่ง นางได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง และอีกหนึ่งเสียงที่อยู่ข้างหลัง เสียงเด็กชายพูดเบาๆ แม่จำได้ไหมว่าทำไมแม่ถึงทิ้งผมไว้วันนั้น น้ำตาของนางเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอส่ายหน้าเบาๆเสียงของเธอแทบไม่ออกจากลำคอ แม่ไม่ได้ทิ้ง แม่ไม่มีทาง เด็กชายยิ้มบางๆ แต่แม่เซ็นชื่อเองนะ หัวใจของนางแทบแตกออกเป็นเสียง ภาพในความทรงจำที่เธอพยายามลืมผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน คืนที่โรงพยาบาลแสงไฟเย็นจัด เสียงร้องของทารกและมือผู้ชายคนนั้นที่ยื่นเอกสารให้เธอเซ็น เขาเจ็บเกินกว่าจะอยู่ได้อย่าทรมานเด็กเลยมะลิเซ็นเถอะ นางจำได้ว่าเธอร้องให้ร่างกายสั่นทั้งตัว แต่สุดท้ายเธอก็เซ็นชื่อของตัวเองลงไปในกระดาษแผ่นนั้น ชื่อของเธอมะลิจันทร์ภักดีและชีวิตของลูกเธอก็จบลงในวินาทีนั้น เธอปิดตาน้ำตาไหลไม่หยุด แม่ไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะเอาเธอไปทำอะไรแม่คิดว่า เสียงของเธอสั่นสะท้านแม่คิดว่าเธอตายไปแล้ว เด็กชายเอียงหัวเล็กน้อย รอยยิ้มของเขาเริ่มจางลงเหมือนแสงที่กำลังดับ ผมไม่ได้ตายนะแม่ผมแค่หลับไปนานมาก ในที่ที่มืดมาก เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยที่ที่ผมเห็นแต่หน้าแม่ทุกครั้งที่หลับตา นางยกมือปิดปากร้องสะอื้นจนตัวโยน หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทั้งความกลัวความเศร้าและความรักที่ปะปนกันจนแยกไม่ออก แต่แล้วเสียงเคาะเบาๆก็ดังขึ้นจากหน้าต่างรถ ก๊อกก๊อก เสียงนั้นเรียบเยือกเย็น นางสะดุ้งหันขวับไปมอง ข้างนอกมีคนยืนอยู่ ชายในชุดสูทดำ ใบหน้าของเขาอยู่ในเงามืดมองไม่เห็นชัด แต่รอยยิ้มของเขา ใช่มันคือรอยยิ้มเดียวกับในกระจกหลัง ชายคนนั้นก้มลงพูดกับเธอผ่านกระจก ส่งเด็กคืนมามะลิ นางส่ายหน้าแรง ไม่ เขาคือลูกของฉัน ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ ลูกของเธอ หรือสิ่งที่เธอสร้างขึ้นจากความผิดบาป เสียงของเขาแผ่วแต่บาดลึก เธอรู้ไหมว่าเลือดของเธอกับเด็กนั่นไม่เหมือนกันอีกแล้ว เขายื่นมือมาแตะกระจก ปลายนิ้วของเขาทำให้ไอเย็นแพร่ไปทั่วบานกระจก รอยน้ำแข็งรูปดาวค่อยๆปรากฏขึ้นตรงที่เขาแตะ เด็กชายมองรอยนั้นอย่างนิ่งเงียบ จากนั้นเขากลับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ แม่ครับผมจำได้แล้วว่า ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้จริงๆ นางหันขวับมาทางเขา หมายความว่ายังไงลูก ลูกอยู่ตรงนี้กับแม่นี่ไง เด็กชายยิ้มอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีแววชีวิตในแววตาเลยผมแค่ส่วนหนึ่งของสิ่งที่แม่อยากให้มีอยู่ผมตายไปตั้งแต่คืนนั้นแล้วแม่คำพูดนั้นเหมือนมีดที่เสียบทะลุหัวใจของเธอเสียงร้องของนางดังสะท้อนในรถไม่แม่เห็นแม่กอดลูกแม่สัมผัสได้ลูกยังอยู่แต่ทันใดนั้นเด็กชายค่อยๆจางหายไปตรงหน้าเธอเริ่มจากปลายนิ้วมือแขนและรอยตำหนิรูปดาวที่ค่อยๆจางจนหายแสงจากกล่องไม้เริ่มดับลงช้าๆเหมือนเปลวเทียนสุดท้ายนางพุ่งเข้ากอดอากาศว่างเปล่าเสียงของเธอแตกพร่าอย่าทิ้งแม่อีกเลยได้โปรดในความเงียบเสียงชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้งมะลิทุกสิ่งที่เธอเห็นคือผลของความลับที่เธอปิดไว้เสียงหัวเราะต่ำดังสะท้อนตอนนี้ถึงเวลาชดใช้แล้วประตูรถทั้งสี่บานล็อกแน่นเองเสียงกลอนดังแกรกลมเย็นจัดพัดเข้ามาจากช่องแอร์กลิ่นสบู่เด็กหอมอบอวลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แทรกด้วยกลิ่นเลือดจางๆไฟหน้ารถสว่างขึ้นอีกครั้งบนกระจกหน้ามีลายมือเขียนเป็นตัวหนังสือเลอะเลือดแม่อย่าหนีอีกเลยนางกรีดร้องสุดเสียงแต่มือของใครบางคนก็ค่อยๆวางลงบนไหล่ของเธอจากด้านหลังเย็นจัดหนักแน่นและชาเธอหันกลับไปอย่างช้าๆในเงาเบาะหลังเธอเห็นรอยยิ้มของลูกชายอีกครั้งพร้อมเสียงกระซิบที่แผ่วเบาแม่ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับมือที่วางอยู่บนไหล่ของนางแน่นขึ้นช้าๆแรงกดเย็นจัดแผ่ซ่านเข้าสู่ผิวจนรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหลนางไม่กล้าขยับไม่กล้าหันกลับอีกครั้งเพราะเธอรู้สิ่งที่อยู่ข้างหลังตอนนี้ไม่ใช่ลูกชายในแบบที่เธอจำได้อีกต่อไปเสียงหายใจแผ่วเบาดังอยู่ข้างหูแม่ผมหนาวน้ำเสียงนั้นไร้ชีวิตไร้ความอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธนางพยายามหายใจเข้าลึกๆแต่ปอดกลับเหมือนถูกบีบเธอรู้สึกถึงลมหายใจของบางสิ่งที่อยู่ใกล้มากพอจะได้กลิ่นเนื้อไหม้เธอหลับตาน้ำตาไหลพรากลูกแม่อยู่ตรงนี้นะแม่จะไม่หนีอีกแล้วเสียงนั้นเงียบลงชั่วครู่ก่อนจะหัวเราะเบาๆหัวเราะที่ไม่ใช่ของเด็กชายคนเดิมแม่พูดอย่างนี้ทุกครั้งคำพูดนั้นเหมือนมีดคมกรีดผ่านความทรงจำทั้งหมดของเธอภาพในหัวผุดขึ้นอย่างรวดเร็วคืนฝนตกหนักเสียงลมเสียงรถชนเสียงร้องไห้ของทารกในอ้อมแขนเธอเห็นเลือดบนมือของตัวเองเห็นถุงผ้าเล็กๆที่เปื้อนแดงและชายคนเดิมยืนอยู่ข้างเธอพูดอย่างเย็นชาไม่มีใครต้องรู้เรื่องนี้มะลิปล่อยเด็กไปเสียเถอะเธอจำได้แล้วอุบัติเหตุคืนนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเธอขับรถเร็วเพราะพยายามหนีจากเขาแต่ท้ายที่สุดรถก็เสียหลักตกลงข้างทางลูกชายเธออยู่ในรถด้วยเธอจำได้ว่ากอดลูกแน่นร้องเรียกชื่อเขาซ้ำๆก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบเมื่อเธอฟื้นขึ้นในโรงพยาบาลเขาบอกว่าเด็กตายแล้วไม่มีศพให้เห็นมีเพียงกล่องไม้เล็กๆที่เขาวางไว้ข้างเตียงเขาไปสู่ที่ดีแล้วเขากล่าวอย่าพยายามตามหาอีกเลยแต่นางไม่เคยเชื่ออย่างหมดใจ ในคืนที่ฝันร้ายมาเยือนเธอมักได้ยินเสียงเด็กชายเรียกจากที่ไกลๆ เสียงหัวเราะปนเสียงร้องเหมือนหลงอยู่ในที่ที่ไม่มีทางออก ตอนนี้เสียงนั้นกลับมาจริงๆ ชัดเจนจนร่างกายของเธอสั่นทั้งตัว ไฟในรถกระพริบแรงขึ้นอีกครั้ง ในกระจกหน้าปรากฏภาพเงาซ้อนทับกัน ภาพของเด็กชายที่นั่งอยู่ตรงเบาะข้างคนขับ และภาพของเธออุ้มเด็กทารกไว้แน่นในอ้อมแขน แต่เลือดไหลอาบลงบนเสื้อของเธอ นางกรีดร้องมือข้างหนึ่งจับอกแน่น หัวใจเต้นถี่จนแทบระเบิด เสียงเครื่องยนต์เริ่มทำงานเอง คันเกียร์ขยับโดยไม่มีใครแตะต้อง รถเริ่มเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆ นางพยายามควบคุมพวงมาลัย แต่รู้สึกเหมือนมีแรงอีกแรงบังคับจากด้านหลัง แม่อยากรู้ความจริงไม่ใช่เหรอ เสียงเด็กชายดังขึ้นใกล้หู งั้นแม่ต้องกลับไปที่เดิมคืนที่แม่ทิ้งผมไว้ ถนนเบื้องหน้ามืดสนิทไม่มีแสงไฟ แต่รถก็ขับไปอย่างมั่นคงเหมือนรู้ทางของมันเอง ต้นไม้ข้างทางบิดงอ ราวกับกำลังเฝ้ามองการกลับมาของเธอ ไม่นานแสงไฟจากป้ายเก่าที่ขึ้นสนิมก็ปรากฏขึ้นข้างทาง บนป้ายเขียนว่า โรงพยาบาลร้างบ้านนาเก่า นางจ้องป้ายนั้นด้วยหัวใจที่แทบหยุดเต้น ที่นี่คือที่เดียวกับที่เธอให้กำเนิดลูกชาย และเป็นที่ที่เธอเซ็นเอกสารปล่อยมือจากเขา รถจอดสนิทตรงหน้าประตูเหล็กขึ้นสนิม ลมแรงพัดใบไม้กระแทกประตูจนเกิดเสียงแกรกๆ นางค่อยๆเปิดประตูรถเสียงบานเหล็กดังลั่นก้องในความเงียบ อากาศเย็นเฉียบราวกับเดินเข้าสู่ห้องเก็บศพ พื้นเต็มไปด้วยเศษแก้วและคราบสนิม กลิ่นยาและความชื้นคละคลุ้ง ทุกย่างก้าวของเธอก้องสะท้อนในทางเดินยาวที่มืดมิด เธอถือกล่องไม้นั้นแน่นในมือ มันสั่นเล็กน้อยเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เด็กชายเดินเคียงข้างเธอ ร่างของเขาโปร่งแสงเล็กน้อยในเงาไฟจากโทรศัพท์ แม่ยังจำห้องนั้นได้ไหม เสียงของเขาอ่อนโยนแต่เย็นลึก เธอพยักหน้าเบาๆ ห้องคลอด ทั้งสองเดินไปตามทางเดินยาวจนถึงประตูห้องหนึ่งที่เปิดอ้า ภายในมีเตียงเก่าตัวหนึ่งที่นางจำได้ทันที ผ้าปูเตียงขาดยุ่ยมีคราบสีน้ำตาลคล้ำ กล่องเหล็กวางอยู่ข้างเตียง และบนพื้นมีรอยเท้าเล็กๆที่เปื้อนเลือดเก่าๆ นางวางกล่องไม้ลงบนเตียง แสงสีทองจากในกล่องเริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง เธอหลับตาสูดหายใจลึก แม่ขอโทษ แม่ไม่ควรปล่อยลูกไป เด็กชายก้าวเข้าใกล้เธอ รอยยิ้มบนใบหน้าเขาเริ่มเปลี่ยน รอยยิ้มเศร้าปนโล่งใจ ผมรู้แม่ไม่ได้อยากทิ้งผม เขายื่นมือมาสัมผัสแก้มของเธอ มือของเขาเย็นจัดแต่กลับทำให้น้ำตาของเธอหยุดไหล ทันใดนั้นเสียงประตูเหล็กด้านหลังปิดลงเองอย่างแรง เสียงก้องสะท้อนทั่วห้อง และแสงในกล่องพลันระเบิดออก เป็นแสงจ้าขาวโพลนเต็มห้อง นางหลับตากรีดร้องสุดเสียง ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว พื้นห้องแตกออกเหมือนกำลังกลืนร่างของเธอลงไป ในเสียงวุ่นวายนั้นเธอได้ยินเสียงเด็กชายพูดเป็นครั้งสุดท้าย เสียงของเขานุ่มและเต็มไปด้วยความรัก แม่อย่ากลัวเลยที่นี่คือบ้านของเรา แสงสว่างนั้นกลืนทุกอย่างรอบตัวจนหมดสิ้น เหลือเพียงความเงียบ และเสียงหัวใจที่เต้นช้าช้าลงทุกขณะ จนกระทั่งทุกอย่างดับสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่าพบรถยนต์สีดำจอดนิ่งอยู่ริมทางใกล้โรงพยาบาลร้างบ้านนาเก่า พวกเขาพบร่างของหญิงคนหนึ่งในชุดสูทสีกรมท่า นั่งสงบนิ่งอยู่ในเบาะคนขับ ใบหน้าของเธอเปื้อนน้ำตา แต่กลับมีรอยยิ้มบางๆราวกับหลุดพ้นจากฝันร้ายอันยาวนาน ในอ้อมแขนของเธอมีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ เปิดแง้มออกเพียงเล็กน้อย ภายในมีกระดาษแผ่นเก่าและภาพถ่ายขาวดำ เป็นภาพหญิงสาวอุ้มทารกคนหนึ่ง และด้านหลังของภาพเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ลูกกลับบ้านแล้ว ไม่มีใครพบเด็กชายที่ชาวบ้านบางคนอ้างว่าเห็นวิ่งเล่นใกล้รถคืนนั้น แต่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเล่าว่า ขณะที่เขาเดินสำรวจรอบรถ เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของเด็ก ดังมาจากภายในกล่องไม้ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงทันที หลังจากวันนั้น โรงพยาบาลบ้านนาเก่าถูกปิดตายอีกครั้ง แต่บางคืนเมื่อหมอกลงจัด คนขับรถที่ผ่านถนนเส้นนั้น มักจะเห็นแสงไฟรถส่องอยู่ริมทาง พร้อมเงาหญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัย และเงาเด็กชายเล็กๆที่นั่งข้างเธอ ทั้งคู่หันมายิ้มให้เบาๆ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกคนต่างรู้ว่า นั่นคือมะลิและลูกชายของเธอ สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดจบลงในความเงียบ ไม่มีเสียงร้องไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป เพียงแค่แม่คนหนึ่งที่ได้พบลูก และลูกคนหนึ่งที่ได้กลับสู่อ้อมแขนของแม่ ใต้แสงจันทร์สีเงิน กล่องไม้เล็กๆวางนิ่งอยู่บนคอนโซลรถ รอยตำหนิรูปดาวที่แขนของเด็กชายส่องแสงอ่อนๆ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมสายลม เหลือเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาในอากาศ แม่เรากลับบ้านแล้วนะ